ตัวนี้ก็คือ ปลากัดหม้อประดู่แดงเนี่ย เป็นปลากัดพื้นบ้านภาคเหนือและภาคกลาง ส่วนหัวก็จะเป็นสีเขม่าดำนะฮะ แก้มมีขีดสีแดงหรือขีดสีน้ำเงิน ตามตัวก็มีเนื้อแดงเกล็ดส้มนะครับ ปะปลาย คีบหลังคีบก้นคีบหางเนี่ยจะสีจะออกโทนสีแดง Red Short Fin ปลากัดครับ ตู้นี้นี่ความสูง 2 เมตรนิดๆนะครับ